การที่คุณเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะคะ พระพรหมท่านกำหนดชีวิตเอาไว้ให้แล้ว มาดูกันค่ะว่าวาเลนไทน์นี้คุณจะเหงาหรือเปล่า ใครที่กำลังมีปัญหากับแฟนหรือกำลังโสดอยู่ มาดูกันซิว่าวาเลนไทน์นี้คุณจะมีคู่พาไปสวีทวิดวิวหรือเปล่า เพียงคุณทำจิตให้นิ่งเรามาดูกันค่ะ แก้วจะเลือกไพ่ออกมา2ใบนะคะ ใบที่1กับใบที่2คุณทำจิตให้นิ่งแล้วเลือกกันเลยนะคะ ใบที่1และใบที่2คุณเลือกใบไหนคะ เรามาดูคำตอบของใบที่1ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไง ใบที่1ได้ไพ่พระแม่รัศมีเทพีแห่งความงามความร่ำรวย ถ้าคุณเลือกไพ่ใบนี้ก็บอกเลยนะคะว่าวาเลนไทน์นี้คุณจะมีเสน่ห์มาก ก่อนวาเลนไทน์ประมาณ 5-6 วัน คุณจะมีคนเข้ามาจีบ หรือมีคนแนะนำคนให้รู้จัก เพียงแค่คุณแต่งตัวสวย ยิ้มสวยๆนะคะ ทำตัวให้สดใสร่าเริงเข้าไว้ คุณจะมีคนมาขายขนมจีบแน่นอน ผ่านการแนะนำของเพื่อน หรือผ่านช่องทางการติดต่อของคนรู้จัก หรือผ่านแอปพลิเคชัน เป็นคนดีพร้อมเปย์นะคะ ทรงเครื่องแน่นอน แล้วสามารถสานสัมพันธ์กันได้ในระยะยาว ถ้าคุณเลือกกองที่1นะคะ ส่วนกองที่2 ถ้าคุณเลือกกองนี้มาดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไง แต่อย่าลืมนะคะ ใครที่เลือกกองที่1 พิมพ์ว่าน้อมรับคำทำนายแล้วคุณจะสมหวัง ส่วนกองที่2นะคะ มาดูกันสิ อุ๊ย รสเหมือนกันนะคะ ได้ไพ่พระแม่นางกวัก คุณนะจิตอยากได้แบบไหน กำหนดสเปคเอาไว้ในใจไม่เกิน3ข้อ หล่อรวยดี หรือขอให้เป็นแบบ คนดี รักเราจริงใจ ไม่เจ้าชู้ สูงเกิน180 อะไรแบบนี้ คือกำหนดข้อเด่นๆเอาไว้3ข้อหลักๆที่อยากได้จริงๆนะคะ แล้วคุณจะมีโอกาสเจอคนคนนี้ภายใน9วันก่อนวันวาเลนไทน์ อันเนี้ยไม่ต้องผ่านตัวกลางนะคะ เขาจะเข้ามาหาคุณเอง หรือถ้าคุณแอบรัก แอบเล็ง แอบชอบใครอยู่ คุณมีโอกาสสมหวัง แต่อันเนี้ยต้องใช้ความมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นใจของตัวเอง เดินหน้าเข้าไปชวนเขาไปเที่ยว หรือเดินหน้าเข้าไปขอเบอร์ติดต่อ เบอร์คนที่เลือกกองหนึ่งเนี่ย มันต้องใช้ตัวกลางใช่ไหมแต่อันเนี้ยคุณต้องใช้ความมั่นใจและเสน่ห์ของตัวเองค่ะ รับรองคุณจะไม่ผิดหวัง วาเลนไทน์นี้คุณไม่เหงาแน่นอนค่ะ คนที่อยู่ทีมกองที่2 พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย กองที่ไพ่ใบที่2มานะคะ ใครที่ยิ่งดูแล้วกดไลค์กดแชร์ ขอให้คำทำนายนี้ สมหวังภายใน3วัน7วัน ขอพระพรหม พระพิเภก พระแม่รัศมีและนางกวักประทานพรให้สำเร็จโดยฉับพลันค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ